เขารู้สึกกับคุณเกินกว่าจะถอนตัวถอนใจ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภนะคะ สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hermit พลังงานของคนราศีกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนราศีเมษนะคะ อาจจะเป็นโสด โสดมาสักพัก โสดมายาวๆ บางคนอาจจะโสดสนิทเลยนะคะ ไม่สนใจใคร มีความเหงา มีความคิดถึง มีบางครั้งก็มีอารมณ์ที่อยากมีใครสักคนเหมือนกัน แต่ว่าก็กลัวความรัก กลัวความไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจ สุดท้ายก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวต่อไปนั่นเอง แต่ว่าบางคนก็โสดมาสักพัก แต่ว่าไม่ได้โสดสนิท โสดมีคนในใจ โสดคิดถึงใครก็ได้นะคะ เก็บตัวเก็บใจไว้ให้ใครบางคน คนที่อยู่ในใจก็ได้เช่นกัน บุคลิกดี หน้าตาดี เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่หัวโบราณ เป็นคนที่ยึดติด รักใครก็คือยึดติดอยู่กับคนคนนั้น ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนไป ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนั่นเองนะคะ ดูเหมือนเป็นคนที่สามารถเลือกใครก็ได้นะคะ หรือว่าคบใครก็ได้ทีละหลายคน เพราะว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูดีมากๆ แต่กลับกลายเป็นคนที่ไม่ชอบบริหารเสน่ห์ของตัวเองในด้านนี้ รักใครรักจริง รักแล้วก็รักเลย แต่หากไม่มีใครให้รักก็อยู่คนเดียวได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เหงาบ้าง เศร้าบ้าง คิดถึงบ้างในบางครั้งบางที แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะทำให้คุณคลายความเหงาด้วยการหาใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะ วิธีการคลายความเหงาของคุณมีหลายวิธี แต่ว่าไม่ใช่การล้อเล่นกับความรู้สึกของใคร แล้วก็ไม่ล้อเล่นกับความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่รู้สึกกับคุณเกินกว่าจะถอนตัวถอนใจเขาคือใคร ใครที่รู้สึกกับคุณนะคะ เกินกว่าจะถอนตัวถอนใจขอไพ่บอกที ขอไพ่บอกทีนะคะ คนที่รู้สึกกับคุณเกินกว่าจะถอนตัวถอนใจเขาคือใคร สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ใจเย็นหนักแน่นมั่นคง เป็นคนที่สู้ไม่ถอย มีความคาดหวัง ทำอะไรไปแล้วก็มีความคาดหวังถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ครอบครัวมีความสำคัญมาจากครอบครัวใหญ่ เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดกับใคร เป็นคนที่มีเพื่อนน้อย มีอะไรก็คือพูดกับครอบครัว คนใกล้ชิด คนที่สนิทเท่านั้นนะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรให้กับใครสักเท่าไหร่ พลังงานของเขามีคนที่อยู่ในใจ มีความคาดหวังในผลลัพธ์ อาจจะจีบใคร แสดงออกถึงความรักที่มีให้กับใคร แล้วก็รอคอยคำตอบจากคนคนนั้นนั่นเองนะคะ หากตอนนี้มีใครมาจีบคุณ มีเกณฑ์จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า มีความเป็นเด็กกว่านะคะ จีบมานานแล้ว รอคอยคำตอบจากคุณอยู่ แล้วก็ไม่ได้มีใครไม่ได้ไปไหนนะคะ เขานั่นเองนะคะ ที่รู้สึกกับคุณเกินกว่าจะถอนตัวถอนใจ เพราะในใจของเขามีเพียงแค่คุณเท่านั้น มีเพียงคุณคนเดียวที่เขาจะสามารถจินตนาการถึงอนาคตของเขา หรือว่าเป้าหมายในอนาคตของเขา ไม่มีใครเลยนะคะ ตั้งแต่ที่ได้รู้จักคุณ รู้สึกดีกับคุณ หรือว่าจีบคุณแสดงออกให้คุณได้รับรู้ว่าคุณสำคัญสำหรับเขา หรือเขามีความรู้สึกที่พิเศษกับคุณ เขาก็ไม่เคยเปิดใจให้กับใครอีกเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ทำไมเขาถึงรู้สึกว่า เขาถอนตัวถอนใจจากคุณไม่ ไม่ขึ้นนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ คนคนนี้เขาชอบอะไรในตัวคุณขอไพ่บอกที เดทนะคะ เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดดุนะคะ คำไหนคำนั้นนะคะ กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุยนะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆ ไม่ยอมคนไม่ยอมใครนะคะ แต่ลึกๆในใจมีความอ่อนโยน มีความเซนซิทีฟ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกปลอดภัย เวลาที่ได้รับความรัก ได้รับการปกป้อง ได้รับการทะนุถนอมจากคุณ เขารู้สึกอบอุ่นมากๆนั่นเองนะคะ แม้ว่าในบางครั้งจะดูเป็นคนที่ดุ ดุมากๆ ก็ตามนะคะ เอาจริงเอาจัง เป็นคนที่ลงมือทำ เป็นคนที่ขยันอดทนนั่นเอง เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรนะคะ เป็นคนที่สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย มีความขยัน มีความอดทน เป็นคนที่ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ชอบอะไรก็ทำแบบนั้น แบบเดิมๆซ้ำๆนะคะ ไม่ใช่คนที่เป็นแบบสายแฟชั่นที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ การแต่งตัวการแต่งกายของคุณนะคะ เป็นคนที่ดูดี แต่ก็ไม่ใช่คนที่ที่ฟุ้งเฟ้ออะไรนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรตามกระแส ไม่ได้ชอบอะไรตามกระแส เวลาทำอะไรก็ทำจริงนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เขาชอบคุณมากๆนะคะ ความหนักแน่น ความมั่นคง ความขยัน ความอดทนของคุณ ความจริงจัง ความตั้งใจของคุณนั่นเองนะคะ แม้จะดุเขาไม่ได้กลัวความดุของคุณเลยนะคะ ในพลังงานของคนคนนี้ เหมือนกับมองข้ามความดุของคุณไปแล้ว มองเห็นจิตใจเนื้อแท้ของคุณไปแล้วนั่นเองนะคะ อยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ อยากมีคุณเป็นคนรัก พีเพียงคุณเท่านั้นที่เขาสามารถจินตนาการถึงการสร้างครอบครัว ความรักคนรักนะคะ ไปด้วยกัน มีแค่คุณเท่านั้นที่ทำให้เขาสามารถมโนถึง ถึงชีวิตในอนาคตของเขา คนรักในอนาคตของเขาได้นะคะ ความแตกต่าง ความไม่เหมือน อายุที่แตกต่างกันนะคะ การดูแลเทคแคร์เอาใจใส่กัน หรือว่าคุณทั้งคู่รู้จักกันมานานแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นแฟนแต่ก็รู้สึกดีต่อกัน ถามไถ่ทักทายดูแลกันมาสักพักแล้วนั่นเอง จึงทำให้เขารู้สึกหลงเสน่ห์คุณแล้วชอบความเป็นตัวคุณมากๆนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเคยอกหัก เคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรักมาแล้ว ตอนนี้โสดไม่ได้มีใครนะคะ เขาเองก็รู้ว่าคุณเป็นคนโสด คุณไม่ได้มีเจ้าของ เขาจึงรอคอยคุณ เฝ้าคอยคุณ รู้สึกดีกับคุณมากๆนั่นเองนะคะ หากมีใครสักคนเข้ามาจีบคุณ แสดงความรู้สึกของเขาให้กับคุณได้รับรู้ แต่ว่าระหว่างคุณกับเขายังไม่ได้มีสถานะต่อกัน คุณเองก็อาจจะยังไม่พร้อม หรือว่าคุณคิดว่าคุณกับเขามีอายุที่แตกต่างกัน มีไลฟ์สไตล์ มีความคิดที่แตกต่างกัน มีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกัน อาจจะไปกันไม่ได้ ก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะคะ เขานั่นเองคือคนที่พร้อมจะรอคอยคุณแล้วรู้สึกกับคุณเกินกว่าแค่คนธรรมดาคนรู้จัก อยากมีคุณเป็นคนรัก อยากมีคุณเป็นครอบครัว อยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ มีแค่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขาสามารถจินตนาการเพ้อฝันไปจนถึงการมีกันและกันการสร้างครอบครัวหรือว่าอนาคตของเขาที่มีร่วมกับคุณนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่เราขึ้นกันนะคะ เขามีอะไรที่อยากบอกกับคุณไหมนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ คนที่รู้สึกกับคุณมากเกินกว่าจะถอนตัวถอนใจคนนี้ เขามีอะไรที่อยากบอกกับคุณให้คุณได้รับรู้ไหมนะคะ คำพูดจากใจเขาที่มีถึงคุณคืออะไรนะคะ เขาอยากรู้จริงๆนะคะว่าคุณรู้สึกดี รู้สึกมีความสุขไหมที่ในชีวิตของคุณมีเขาเข้ามาหรือว่าคุณรู้สึกมีความสุขสบายใจมากกว่า เขาสงสัยว่าชีวิตของคุณที่มีเขาหรือไม่มีเขา รู้จักกับเขาหรือไม่ได้รู้จักกับเขามีความแตกต่างกันไหมนะคะการอยู่ใกล้คุณนะคะ การได้อยู่ใกล้คุณทำให้เขามึนเมามากๆ ทำให้เขาเสพติด ทำให้เขาเบิกบานเหมือนกับได้รับสารกระตุ้นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเคลิ้มความสุขในใจหรือว่าความเคลิบเคลิ้มเกิดขึ้นในใจของเขานั่นเองนะคะ เขาก็รู้ว่าบางทีเขาก็อาจจะเว่นเวอร์เกินไปหรือทำให้บางสิ่งบางอย่างดูเหมือนกับเพ้อฝันเกินไปหรือว่าทำลายบรรยากาศบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ เขาอยากให้ เขาภาวนาให้สถานการณ์ไม่เหมือนตอนนี้นะคะ หากว่าตอนนี้ไม่มีความชัดเจนเนาะ เขาอยากจะให้มีความแตกต่าง ให้มีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไป แปลกไปจากนี้นั่นเองนะคะ หากไม่ชัดเจนก็อยากให้ชัดเจน หากว่าคุณยังลังเลสงสัย ไม่มั่นใจ เขาก็อยากให้คุณมีความมั่นใจหรือว่าเปิดใจให้กับเขานั่นเองนะคะ เขาอยากจะมีความสนิทสนมกับคุณ เขาอยากจะ หากว่าคุณทั้งคู่เคยสนิทสนมกันมาสักพักก่อนหน้านี้นะคะ เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นั้นเกิดขึ้นอีกครั้ง เราก็สามารถสานต่อไปได้นั่นเองนะคะ ตอนนี้น่าจะหลงรัก รักมากๆ คิดถึงมากๆนะคะ แล้วก็มีความสงสัยในความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขาด้วยนะคะ เขารู้สึกเคลิบเคลิ้ม หวั่นไหวมากๆ เวลาที่ได้อยู่กับคุณ เวลาที่ได้อยู่ใกล้คุณ ได้เห็นหน้า ได้มองตา ได้ยินเสียง เขาอยากรู้เหลือเกินว่าคุณรู้สึกเหมือนกันกับเขา เหมือนกับที่เขารู้สึกหรือเปล่านั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นคำพูดในใจของเขา คำถามในใจของเขาที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับคุณนั่นเองนะคะ